สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ บรรยากาศหน้าหนาว บรรยากาศดีนะครับ ลมเย็นๆนะครับ แต่กล้วยไม้ของเรานะครับ ก็ต้องระวังเรื่องความชื้นนะครับ ช่วงหน้าหนาวเนี่ย ความชื้นน้อยนะครับ กล้วยไม้ของเราใบมันก็จะเริ่มเหลืองนะครับ ใบล่างนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องอช่วยนะครับ รักษาความชื้นนะครับ ลดนะครับลดน้ำสองเวลานะครับ ช่วงเช้ากับช่วงตอนบ่ายๆนะครับ เพื่อรักษาความชื้นให้กล้วยไม้เรานะครับ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย ถึงอากาศจะเย็นนะครับ แต่ความชื้นอากาศน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดปัญหากับกล้วยไม้นะครับ วันนี้นะครับ ผมขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พอดีนะครับ ผมได้กล้วยไม้นะครับ อีกสกุลหนึ่งนะครับ พอดีได้ซื้อมาทดลองนะครับ ว่าจะเลี้ยงนะครับ เพื่อให้เขาแตกลำนะครับ ก็คือ กล้วยไม้นะครับ สกุลนะครับ เอื้องนะครับเอ่อม่อนม่อนไข่นะครับ ม่อนไข่ นะครับ ก็เป็นอีกกล้วยไม้ชนิดหนึ่งที่สวยงามนะครับ พอดีผมได้มาจากงาน งานเกษตรนะครับ งานเกษตรสุรานารีนะครับ ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีนะครับ จังหวัดนครราชสีมาได้จัดขึ้นนะครับ ก็เห็นม่อนไข่นะครับ สวยงามนะครับ แต่ม่อนที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะก็คือผสมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมนะครับ วันนี้ผมได้มาสามต้นนะครับ ก็ เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกระถางดินเผานะครับ เขาก็จะ เครื่องปลูกนะครับ ก็จะมีหลักๆนะครับ ก็จะเป็น กาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็ ถ่านนะครับ แต่ถ่านเนี่ยผมจะ ผมจะทุบนะครับ ทุบละเอียดนะครับ ไม่ละเอียดมากหยาบๆนะครับ แล้วก็ผสมกับขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เขานะครับ ดอกของเขาก็จะเป็นลักษณะก็คือนะครับ ดอกเป็นสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนอมชมพูเล็กน้อยนะครับ แต่กลางดอกจะเป็นสีเหลืองนะครับ เขาก็จะออกลำนะครับ ลำแล้วก็จะมีตาดอกนะครับ ตาดอก อันนี้จะเป็นลำใหม่นะครับ ที่ติดที่ออกออกมานะครับ ลำใหม่นะครับ ส่วนตาดอกนะครับก็ ที่ผมได้ ศึกษานะครับ ก็จะนะครับ ตาดอกก็จะออก ก็จะออกข้างๆลำอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือการออกดอกของเขานะครับ ก็จะออกตาดอกที่ลำนะครับ ที่ข้างลำ นะครับ ยิ่งลำของเขานะครับ ออกมาสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับอวบเมื่อไหร่ปั๊บแล้วก็มีตาดอกเยอะๆเขาโอกาสที่จะออกดอกเป็นพวงนะครับจำนวนมากก็จะมีนะครับ อันนี้ต้นแรกนะครับที่ที่ผม ได้นำมาเปลี่ยนกระ กระเช้านะครับ เป็นดินเผานะครับ ต่อไปมาดูนะครับ ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองนะครับ ก็คือต้นนี้ นะครับ <coughs> ตัวนี้ดอกก็เริ่ม นะครับ ดอกเข้าบานนะครับประมาณเกือบ สองวันแล้วล่ะสามวันแล้วล่ะครับก็คือตอนนี้ก็เริ่ม เหี่ยวๆบ้างเล็กน้อยนะครับก็เลยพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมนะครับม่อนไข่ตัวนี้นะครับ แต่ต้นนี้ลำนะครับลำสมบูรณ์นะครับลำสมบูรณ์ลำใหญ่ นะครับลำใหญ่ นะครับ ตาดอกเขาจะอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนี่ครับ นะครับตาดอกเขาจะอยู่ตรงนี้ดอด ต้นนี้ก็สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ผมก็เอามาเปลี่ยนกระเช้าเป็น กระเช้าดินเผานะครับ ก็ ก็มีลำที่ เยอะนะครับเริ่มเยอะเริ่มออกเริ่มเยอะเหมือนกันแทงออกมานะครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ ที่สมบูรณ์นะครับ วันนี้ผมได้มาสามต้นนะครับ ดอกเขาก็ สวยนะครับดอกสวย แต่ช่อนี้ก็เริ่มอาจจะเหี่ยวบ้างนะครับเริ่มจะเพราะว่าเขาออกมานานแล้วนะครับ ก็สวยงามนะครับ ต่อไปอีกอีกต้นหนึ่งนะครับอีกต้นหนึ่งก็ด้านหลังนะครับ นะครับ ต้นนี้นะครับผมก็ เป็นอีกต้นหนึ่งก็สวยงามเพิ่งออกช่อนะครับออกดอกนะครับ ม่อนไข่นะครับ ก็คือเครื่องปลูกนะครับก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น กาบมะพร้าวขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ ถ่านนะครับถ่านบ้านเรานะครับทุบแล้วก็ผสมกันนะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับปุ๋ย ปุ๋ยที่ให้นะครับก็จะเป็น ปุ๋ยออสโมโคสนะครับปุ๋ยละลายช้านะครับ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำช่วงเช้านะครับ พอดีของผมก็จะอยู่กับโรงเรือนที่ช้างอยู่นะครับกล้วยไม้ช้างก็รดพร้อมกันกับช้างเลยครับไม่มีปัญหานะครับ ก็มีทั้งช้างมีทั้งแคทริยานะครับ ก็รดพร้อมกันนะครับเพราะนั้นก็คือ ม่อนไข่ตัวนี้นะครับเวลาเขาแตกลำแตกกอเนี่ยนะครับ มันก็จะสวยงามถ้าเกิด ช่อเดียวยังไม่เท่าไหร่นะครับ ช่อเดียวยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาออกลักษณะก็คือถ้าเกิดเขาแตกลำเยอะๆแล้วเขาออกดอก หลายๆช่อเนี่ยจะสวยงามมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่น่าเลี้ยงนะครับน่าเลี้ยงนะครับเวลาเขาออกดอกเป็นพุ่มเนี่ยมันจะสวยงามนะครับสวยงาม นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยได้กล้วยไม้สกุล ม่อนไข่นะครับตัวนี้ มาลองเลี้ยงที่บ้านนะครับจากงานเกษตรที่เกษตรสุรนารีนะครับ นะครับก็คือได้มาสามต้นนะครับก็เปลี่ยนกระเช้าเรียบร้อยเป็นกระเช้าดินเผาเพราะว่ากระเช้าเดิมของเขานั้นเป็นพลาสติกนะครับลองแกะออกมาดูแล้วเนี่ยแน่นมากนะครับรากแน่นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนกระเช้าเนี่ยนะครับ โอกาสที่มันเขาจะโตก็ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นรากเขาแน่นเต็มกระเช้าเนี่ยเต็มกระถางเก่าหรือกระเช้าเก่าเนี่ย เราก็ควรเปลี่ยนให้ใช้กระเช้าที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโต ให้เขาออกลำใหม่เยอะๆนะครับ ยิ่งเขามีลำมากเท่าไหร่นะครับ อดอกนะครับ หรือช่อดอกเขาก็จะมากตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ อันนี้ก็คือกล้วยไม้อีกสกุลหนึ่งนะครับ ที่ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มานำเสนอนะครับ นำเสนอนะครับ ตอนนี้ช้างผมก็เริ่มออกดอกบ้างแล้วครับ แต่ยังไม่บานนะครับ ยังไม่บาน เริ่มบานเล็กๆน้อยๆนะครับ บานช้ากว่าคนอื่นนะครับ นั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยๆดูไปนะครับ แต่กลิ่นก็หอมนะครับ วันนี้นะครับก็ ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนำเสนอนะครับ กล้วยไม้สกุล ม่อนไข่นะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ไว้ให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะครับ หรือท่านไหนที่สนใจนะครับ มีความสนใจก็สามารถนะครับไปหา ซื้อหรือไปหากับ ร้านที่เขาขายนะครับ กล้วยไม้ได้นะครับ เอาเรามาเลี้ยงดูนะครับ ผมคิดว่าเลี้ยงไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การดูแลบำรุงรักษานะครับ แล้วก็การใส่ใจในลักษณะก็คือพวกแสงแดด พวก น้ำนะครับในการรดแล้วก็ปุ๋ยนะครับ แล้วก็เครื่องปลูกนะครับสำคัญก็คือ กาบมะพร้าวแล้วก็ ถ่านนะครับ แต่ แต่กาบมะพร้าวเนี่ยนะครับ เวลาเราเวลาเราเอามาเนี่ยครับ ผมลืมแจ้งไปนะครับ ตอนที่เราเอามาเนี่ยนะครับ เราต้อง นำแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ สักหนึ่งคืน ให้สารมันให้สารมันออกก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะต้องทำให้ มะพร้าวเราเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าแช่น้ำแล้วก็เปลี่ยนหลายๆน้ำหน่อยนะครับ พอถ้าเกิดกล้วยถ้าเกิด กาบมะพร้าวเราเนี่ยถ้าเรามาใช้เลยเนี่ยโอกาสที่บางทีสาร ที่มันอยู่ในกาบมะพร้าวเนี่ยนะครับ มันก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของรากของกล้วยไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องนำมาล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำจนกว่ามันสีไม่ไม่ไม่เข้มนะครับ แล้วก็ถึงเอานำมาใช้ได้นะครับ วันนี้นะครับก็ขออนุญาต เอฟ ซี นะครับมาแนะนำนะครับ กล้วยไม้สกุลนะครับม่อนไข่นะครับสามต้นนี้นะครับ ที่ผมได้ นำมาปลูกนะครับที่บ้านนะครับ ก็เป็น ม่อนไข่ที่สวยแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ก็ขออนุญาต เอฟ ซี นะครับ นำเสนอนะครับคลิปนี้นะครับ เผื่อท่านที่สนใจนะครับ จะหาไปเลี้ยงนะครับ ก็ตาม ต้องไปดูตามร้านกล้วยไม้หรือเฉพาะงานนะครับเขาถึงจะมีให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ที่สวยแล้วก็ มีลักษณะเด่นของตนเองนะครับ วันนี้นะครับก็ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อขออนุญาตแนะนำนะครับกล้วยไม้สกุลม่อนไข่ เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ